สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saniya Wanmuangkao และนายพิธีบอทเชน ได้รับมอบหมายงานคู่ เพื่อจัดทำคลิปวิดีโอในการศึกษาดูงานสถานประกอบการภายนอก นิยาเป็นผู้บรรยายในคลิปวิดีโอนี้ ส่วนบัดดี้จะช่วยกันถ่ายวิดีโอและภาพนิ่ง อันดับแรกจุดนัดพบ รวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น เช็คชื่อมาครบ และต่างคนต่างไปขึ้นรถตู้กับทางที่วิทยาลัยได้จัดเตรียมไว้ให้ บรรยากาศในการเดินทาง ค่อนข้างจะสะดวก ใช้เวลาเดินทางมายังบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะ ราวๆประมาณ1ชั่วโมงนิดๆ นิยาเก็บภาพบรรยากาศข้างทาง ถ่ายเพื่อนๆในรถ ก่อนถึงโรงงานมีหลากหลายโรงงานพื้นที่กว้างขวางมากค่ะ แต่ละโรงงานแต่ละบริษัท นี่ก็มาถึงทางเข้าบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะแล้ว อยากจะบอกว่ากว้างมาก สวยงามและสะอาดตา ทางเข้าหรูหรากันเลยทีเดียว นักศึกษาลงรถแต่ละท่าน ก็ได้รับมอบหมายงาน จับคู่อัดคลิปแบบเช่นเดียวกัน ดูจากภาพที่ทุกคนต้องถือกล้องมือถือ เดินถ่ายคลิปและเก็บภาพบรรยากาศในการศึกษาดูงานในครั้งนี้ เพื่อสร้างคลิปแบบฉบับของตนเอง อันดับแรก ทางที่วิทยากรของทางบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะ ได้กล่าวต้อนรับนักศึกษาจากทางมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น และได้เปิดคลิปวิดีโอ การนำเสนอประวัติที่มาที่ไปของบริษัท ใครก่อตั้ง มีความเป็นมาอย่างไร ที่มาของความอร่อย อูมามิเท่ากับรสอร่อยกลมกล่อม และจุดเริ่มต้นของอายิโนะโมะโต๊ะในประเทศญี่ปุ่น จบการบรรยายจากวิทยากรช่วงแรก แล้วทางบริษัทได้จัดเตรียมรถทัวร์เพื่อรับนักศึกษาไปเที่ยวชมการผลิตลายผลิตในโรงงานอีกตึกหนึ่ง นิยาก็เก็บภาพเก็บคลิปนักศึกษาแต่ละท่าน ท่านที่อยู่บนรถ เก็บรอยยิ้ม เก็บความสนุกสนานของแต่ละท่านกันไป เพื่อรีแลกซ์ผ่อนคลาย สร้างความสนิทสนมใกล้ชิด เพื่อให้เกิดความสามัคคีกัน เป็นการละลายพฤติกรรมของแต่ละคนให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีส่วนร่วมกับบุคคลอื่น การดูงานจะได้สบายๆ ชิลๆ มีความสนุกสนานไม่น่าเบื่อ ในการดูงานในครั้งนี้ แล้วรถก็พานักศึกษามาถึงโรงงานผลิตของผงปรุงรสต่างๆ เป็นที่แรก พี่วิทยากรก็ได้เล่าถึงการผลิตลายที่ผลิตเป็นอย่างไร จุดไหนทำอะไรบ้าง แต่ในลายผลิตผงปรุงรสที่เราได้เยี่ยมชมทางบริษัทขอสงวนงดการถ่ายภาพหรืออัดคลิปวิดีโอต่างๆ เพราะเป็นเรื่องของภายในองค์กร กันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่างๆในหลายแง่มุม ท่านอาจารย์และนักศึกษา แต่ละคนก็ยิงคำถามที่ต่างสงสัย กับพี่วิทยากรที่พาเราเยี่ยมชม ถามขั้นตอนนั้น ขั้นตอนนี้ ปัญหาในการผลิต การเก็บรักษา การกักเก็บหาเชื้อในผงปรุงรส พี่วิทยากรก็ไขข้อสงสัย ตอบคำถามได้อย่างชัดเจน ได้ความรู้กันมากมายเลยทีเดียว รายละเอียดเยอะมาก ไหนจะเรื่องการคัดสรรวัตถุดิบ เครื่องมือ ผลิต การใช้เทคโนโลยี การใช้บุคคลในการทำงาน เรื่องบรรจุภัณฑ์ การควบคุมก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิต การควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ เช่น การทดสอบทางด้านประสาทสัมผัส การตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ระบบการจัดการสินค้าก่อนส่งออก จากโรงงาน เช่น หุ่นยนต์จัดเรียงสินค้าบนพาเลทแบบอัตโนมัติ ระบบจัดเรียงสินค้าเข้าออก และก่อนหลัง และทางบริษัทได้จัดทำแผนผังให้ความรู้ข้อมูลต่างๆ ตลอดแนวทางเดินการเยี่ยมชมในลายผลิต จากนั้นเยี่ยมชมลายผลิตผงปรุงรสแล้ว พี่วิทยากรได้นำนักศึกษาและคณะอาจารย์ขึ้นรถไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตกาแฟชื่อดัง เปิดโลกมากค่ะ ถ้าไม่ได้มาเยี่ยมชมงานสถานประกอบการภายนอกจะไม่ทราบเลย ว่าบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะจะผลิตกาแฟเบอร์ดี้กระป๋อง สินค้าที่เราคุ้นเคย คุ้นชิน ติดตลาดในทุกวันนี้ จะอยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันกับผงปรุงรสอาหาร เดินทางเข้าสู่โรงงานผลิตกาแฟเบอร์ดี้หรือกาแฟกระป๋องที่พี่พนักงานต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้เราอุ่นใจในการมาเยี่ยมชมโรงงานผลิตกาแฟ สามารถถ่ายภาพ หรืออัดคลิปได้ตามสะดวก นิยาจึงเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆ ที่ทางบริษัทได้รับจัด ให้ผู้เยี่ยมชมได้ประทับใจในรางวัลต่างๆไปด้วย นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำการพัฒนาและความสำเร็จของผู้ประกอบการที่ดีเยี่ยม จากนั้นพี่วิทยากรก็ได้เล่าประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปของการผลิตกาแฟ การขยายตลาด การนำเข้า การส่งออก พี่วิทยากรก็พาเดินไปตามทาง ไปดูลายผลิตกาแฟกระป๋อง ก็ได้บรรยายให้ความรู้ตลอดทางที่เดินไปเยี่ยมชม เช่นเคยทางเดินจะมีแผนผังรูปภาพต่างๆที่ให้นักศึกษาได้อ่านและดูทำความเข้าใจความเป็นมาเช่นกระบวนการคั่วเมล็ดกาแฟ การบดการสกัดกาแฟการต้ม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการ คงคุณภาพของกลิ่นและรสชาติของกาแฟ กระบวนการผสมวัตถุดิบ การนำกาแฟลงในกระป๋อง การทำความสะอาด การล้าง ตรวจสอบสภาพความเรียบร้อย การพิมพ์ลาย ตรวจสอบน้ำหนักก่อนจัดเก็บในคลังสินค้า การพิมพ์วันที่ควรบริโภคก่อนหมดอายุ การตรวจสอบเพื่อความมั่นใจ เช่นการชิมและการดมกลิ่น ทดสอบคุณภาพก่อนปล่อยเมล็ดกาแฟเข้าสู่กระบวนการผลิต และดูแผนผังเส้นทางเบอร์ดี้ แบรนด์ กาแฟกระป๋องยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยมีหลากหลายรสชาติที่มาของกาแฟสูตรนี้พรีเซนเตอร์ดารานักร้องคนดังอีกมากมาย จากนั้นก็ได้ยืนชมลายการผลิตมองเห็นลายสายพานที่มีขนาดความยาวมากพนักงานไม่เยอะเพราะใช้เครื่องจักรทำงานซะส่วนใหญ่ แต่บุคคลก็ยังคงสำคัญในการควบคุมดูแลเครื่องจักรอยู่ดี พี่วิทยากรพาเข้าชมห้องเบอร์ดี้คาเฟ่นักศึกษาต่างสนใจในทุกมุมของคาเฟ่จำลองมาก ทางบริษัทจัดมุมให้ถ่ายรูป จัดวางพรีเซนต์สินค้าได้น่าสนใจ ทางมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นของเราก็ขอถ่ายภาพรวมหมู่กันกับพี่วิทยากร เก็บคลิปภาพประทับใจความทรงจำและตัดภาพมายังห้องรับรองทางบริษัทได้แจกกาแฟเบอร์ดี้ให้ดื่มมีหลากหลายรสชาติให้เลือกดื่มตามที่ชอบ จากนั้นพี่วิทยากรก็กล่าวขอบคุณกับทางคณะมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นและตัวแทนนักศึกษาได้ขึ้นไปกล่าวขอบคุณและกล่าวถึงประโยชน์ดีๆที่ได้รับในการเยี่ยมชมดูงานสถานประกอบการภายนอกในครั้งนี้ และท่านอาจารย์วิภารัตน์ได้ขึ้นไปกล่าวขอบคุณและมอบกระเช้าเพื่อขอบคุณกับทางตัวแทนของบริษัท และก่อนกลับ ได้ถ่ายรูปรวมหมู่คณะอาจารย์และนักศึกษาเพื่อเป็นภาพระลึกในการเยี่ยมชมงานในครั้งนี้ทุกคนก็ได้รับกิฟต์เซตจากบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะเป็นของขวัญของฝากที่ระลึก จากนั้นก็ได้แยกย้ายกันขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางไปทานข้าวที่จุดพักรถ จากนี้เราได้ออกมาจากนิคมอุตสาหกรรมหนองแคจังหวัดสระบุรีแล้ว อาจารย์พามาที่ เค้กบ้านสวนมาให้นักศึกษาได้พักรับประทานอาหาร นักศึกษาได้ร่วมทานอาหารกันอย่างสนุกสนานอร็ดอร่อยกันไป และก็กลับมาถึงที่มหาลัยกันอย่างปลอดภัย มีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคน นิยายอยากจะบอกว่าความรู้ไม่ได้มีแค่เฉพาะในห้องเรียนทุกสถานที่ทุกมุมในโลกใบนี้ เราสามารถค้นคว้าที่จะเรียนรู้กันได้ตลอดเวลา นิยาขอจบคลิปและภาพบรรยากาศในการเยี่ยมชมสถานประกอบการภายนอกในครั้งนี้ ขอขอบคุณบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะ ขอบคุณคณะอาจารย์ และมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นที่มอบเรื่องราวดีๆ และความรู้ให้แก่นักศึกษา ขอขอบคุณค่ะ